เรื่องโควิดเราน่าจะครบถ้วนนะ
หมดแล้ว ค่ะดูการเมืองกัน
ดูการเมืองกันหน่อยละกันนะครับ
แม่การเมืองเมื่อวานนี้หลายคนรอค่ะรอว่าตกลงแล้วพลังประชารัฐจะตัดสินใจยังไงกับการเลือกตั้งซ่อมเพราะว่าข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบอกว่ายังไงก็ต้องสู้
อืม
สู้ทั้งสองพื้นที่เลยนะคะทั้งชุมพรแล้วก็ทั้งสงขลาด้วยแต่ผลสรุปออกมา ไม่ใช่อย่างนั้นซะทีเดียวค่ะ
ส่งหนึ่งไม่ส่งหนึ่ง
ใช่ค่ะส่งหนึ่งไม่ส่งหนึ่งเมื่อวานนี้ที่ประชุมกรรมการบริหารของพรรคพลังประชารัฐมีมติเอกฉันท์นะคะที่ส่งหนึ่งก็คือส่งในพื้นที่เขต 6 จังหวัดสงขลานะคะแล้วก็เคาะเรียบร้อยแล้วจะส่งคุณอนุกูลพฤกษานุศักดิ์นะคะซึ่งเป็นทายาทหมื่นล้านของบริษัทยางพารานะคะ
อืม
ซึ่ง คุณอนุกูลเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นผู้เสนอรายชื่อส่วนที่จังหวัดชุมพรเขตหนึ่งซึ่งเขตนี้เป็นเขตที่หลายคนตั้งข้อสังเกตกันไว้ว่าเอาเหรอจะส่งเหรอส่งจริงหรือเปล่าจะสู้หรือเปล่านะคะเพราะเขาทราบกันดีถึงความสัมพันธ์ระหว่างพลเอกประวิตรและคุณชุมพลจุนใส
คุณลูกหมี
คุณลูกหมีนะคะ
คุณลูกหมีได้เป็นสสเขตนี้เดิม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ทีนี้ก็จับตามองเมื่อวานจนสุดท้ายเนี่ยจังหวัดชุมพรเขตหนึ่งไม่ส่งผู้สมัครนะคะถึงแม้ว่าจะมีการวางตัวทนายแดงหรือว่าคุณชวลิตอาจหารซึ่งเป็นผู้สมัครคนเดิมเอาไว้แล้วก็ตามหลายคนที่อยากให้สู้เนี่ยบอกว่า เฮ้ยไม่สู้จริงเหรอทนายแดงรอบที่แล้วเนี่ยแพ้ไม่เท่าไหร่เองนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วฟันธงเรียบร้อยก็คือไม่ส่งนะคะแล้วก็รวมถึงมีการแต่งตั้งคุณสุชาติชมกลิ่นเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งในครั้งนี้ด้วยเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณสุชาติชมกลิ่นค่ะ
อืม
ให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบก่อนนะครับว่าจังหวัดสงขลานั้นมี8เขตสสพรรคพลังประชารัฐมีอยู่4เขตสสพรรคประชาธิปัตย์มีแค่3เขตภูมิใจไทย1เขตสรุปกำลังบอกว่าคือพื้นที่สส ของเรามีมากกว่าพรรคอื่น ดังนั้นยุทธศาสตร์ในการที่เราจะทำการเมืองหรือจะทำให้พี่น้องประชาชน พึ่งพาพึ่งพิงได้เนี่ย เราต้อง ยึดถือการขยายพื้นที่ เรามองว่าสงขลาเป็นจังหวัดที่เรามียุทธศาสตร์ที่ เรามีสสมากกว่าใคร ถ้าเรา ไม่ส่งผู้สมัครลงไปจังหวัดสงขลานั้นมันตอบสมาชิกอีก4ท่านตอบไม่ได้ส่วนจังหวัดชุมพรที่เราไม่ส่งมติเรามีเหตุผลว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่ใช่ยุทธศาสตร์ในการที่เราจะ มาสมัครเลือกตั้งซ่อมในวันนี้นะครับเพราะเรามองว่า ชุมพรเราไม่มีผู้แทนอยู่แล้วที่ผ่านมาในนามพรรคพลังประชารัฐแล้ววันนี้เรารวมสภากำลังทั้งหมด เราสู้รักษาพื้นที่ในจังหวัดสงขลาดีกว่า
ค่ะว่าที่ไม่ส่งที่ชุมพรเนี่ยอาจจะเป็นเพราะถอยให้ทางคุณลูกหมีที่อนาคตอาจจะมาร่วมงานการเมืองกันหรือเปล่าคะ
คือตรงนั้นเป็นสิ่งที่คิดได้แต่เป็นเรื่องของอนาคตผมเองในส่วนตัวผมว่าลูกหมีกับลูกช้างอะไรก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วแต่เป็นเรื่องของอนาคต
ทีนี้ค่ะ
แสดงว่าไม่ใช่การเกลี้ยเสียทางการเมืองกัน
ไม่ใช่ครับเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์การ การที่จะขยายพื้นที่หรือไม่ขยายพื้นที่
ทีนี้พอเราไม่ส่งเลือกตั้งซ่อมเนี่ยมันจะส่งผลยังไงต่อการเลือกตั้งใหญ่ทั่วไปครั้งต่อไปไหมคะท่าน
เอาไม่นะครับเพราะว่าหนึ่งการเลือกตั้ง 400 เขตสมมติเป็นการกฎหมายใหม่ที่เรากำลังจะแก้ที่พรรครัฐธรรมนูญที่บอก 400 เขตใช่ไหมครับเราไม่มีทางครับที่เราจะไปยึด 400 เขตมาเป็นหลักเราก็ต้องโฟกัสอยู่แล้วเราจะเอาเขตไหนเขตไหนเขตไหนถูกไหมครับเราไม่มีเหตุผลที่เราจะสู้ 400 เขตอยู่แล้ว
แต่อย่างชุมพรที่ผ่านมาก็ได้ 30,000 กว่าคะแนนนะคะ
เราอย่าไปดูคะแนนเราดูว่าพื้นที่นั้นถ้าเราสู้เขตหนึ่งเราขยายที่เหลืออีกไหวไหมอีก2 เขต 3 เขตสู้เรารวมสรรพกำลังหมดเราสู้เขตที่เรารักษาพื้นที่เราดีกว่าเหตุผลที่ผมอธิบายผมว่าทาง ผู้บริหารพรรคประชาธิปัตย์ก็น่าจะเข้าใจ ซึ่งถ้ากลับกันถ้าเขาเป็นเราเขาก็ต้องคิดเหมือนกับเรา ก็ถ้าเกิดเขามีสสอยู่มากกว่าเราเขาต้องรักษาพื้นที่เหมือนกันนะฮะ
แต่ที่ผ่านมาทางแกนนำพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ในลักษณะที่แซะพรรคเราตลอดอะ
คือผมเข้าใจได้ครับเพราะว่าความรู้สึกของแต่ละท่านสสก็แต่ละพรรคก็มีกันเกือบ100 คนหลายสิบคนครับความคิดของแต่ละท่านก็ไม่ต่างกันต่าง แนวความคิดแต่ว่าเหตุผลที่ผมพูดให้ท่านสื่อมวลชนทราบผมว่าน่าจะเป็นเหตุผลที่เข้าใจได้นะ
นะครับนั่นก็เป็นคำอธิบายของคุณสุชาติชมกลิ่นนะครับในฐานะผู้อำนวยการเลือกตั้งของพรรคที่สนามภาคใต้นะครับ
อืม ค่ะ
สนามสงขลาเนี่ยก็ มีเหตุผลแบบนี้ แต่ที่ชุมพรมีผลอีกแบบหนึ่งขณะเดียวกันเนี่ยนะครับมีอีกมุมหนึ่งเหมือนกันคุณนิยามีข้อมูลอีกมุมหนึ่งบอกว่า
ค่ะ
ทางพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับที่ไม่ส่ง ผู้สมัครเลือกตั้งซ่อม ที่จังหวัดชุมพรเขตที่1เนี่ยนะครับเพราะว่า มีการเจรจากับคุณลูกหมีเรียบร้อยแล้วก็คือคุณลูกหมีคือคุณชุมพลจุลใสอดีตสสชุมพรจากพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับว่า เหมือนที่นักข่าวเมื่อกี้ถามนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับว่ารอบหน้าเนี่ยนะครับมาแน่
อืม
หมายถึงว่าคุณลูกหมีและคณะ
ค่ะ
ทั้ง3เขตเลยเนี่ยนะครับทีมงาน จะย้ายสำมะโนครัวทางการเมืองมาอยู่ที่พรรคพลังประชารัฐแต่ว่ารอบนี้ให้ลงในนามจะลงในนามประชาธิปัตย์ไปก่อน
ค่ะ
นะ
หลีกวันนี้เพื่ออนาคตอันสดใสในวันข้างหน้าในการเลือกตั้งครั้งใหญ่เพราะฉะนั้นเหตุผลที่คุณสุชาติพูดเมื่อกี้บอกว่าอ๋อด้วยความที่ชุมพรเราไม่มีผู้แทนเราก็เลยไม่ส่ง <laughs> คนก็ฟังแล้วบอกว่า พูดตรงๆเถอะเพราะถ้าพูดแบบนี้เนี่ยระวังว่าในอนาคต
ฮะ
คนอาจจะหยิบเหตุผลนี้มาย้อนแย้งท่านก็ได้ว่าอ๋อถ้าหากว่าพื้นที่ไหนท่านไม่มีผู้แทน
ไม่ส่ง
ท่านก็จะไม่ส่ง
ไม่ใช่ไม่อย่างเราไม่ใช่หรอก พรรคที่จะแข่งกันไง
ค่ะ
เขาจะบอกเอ้าไหนบอกแบบนี้ไง
ใช่เพราะโดยปกติแล้วพื้นที่ไหนที่ไม่มีผู้แทนพรรคการเมืองก็ต้องทำงานให้หนักขึ้น
พื้นที่ที่จะไม่มีเราต้องเจาะให้ได้
ใช่ ใช่ คนก็เลยบอกว่าก็เอาเหตุผลเนี่ยก็เป็นที่รู้กันมาก่อนหน้านั้นแล้วก็คุยกันก่อน
ไม่เป็นไร ครับ
เมาส์กันก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำไปนะคะว่าคุณลูกหมีเนี่ยก็น่าจะย้ายบ้านมาอยู่ที่พลังประชารัฐนั่นแหละรอบนี้ก็เลยฟันธงตัดสินใจที่จะไม่ส่ง
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยนะคุณลูกช้างใช่ไหม
ค่ะ
เป็นน้องใช่ไหม
ค่ะ
เขาก็ลงนามพลังประชารัฐ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นั่นน่ะ ก็อะไรการเมืองวันนี้แหละนะ
การเมืองก็คือการเมืองนะคะ